สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ ไม่ไม่แน่ใจเนาะเป็นการอัดคลิป มาแล้วล่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ก็พบกับสวยธัญชนก หรือว่าสายสายวันนี้สายจะมากินหอยแครงตามคำขอของเพื่อนเบนซ์นะคะ ชื่อ Facebook เบนซ์เฉยๆ หรือว่าเบนซ์คนเดิมเพื่อนเขาบอกว่าแกอัดคลิปกินให้หน่อยสิ ซึ่งก็เจ็บปากนะคะ แต่ก็จะอัดเนาะเอาใจเขาหน่อย และอย่างเราก็เคยคิดมาแล้วว่าเราจะอัดคลิปกิน โอ้โห ก็คือแมงวันเริ่มมาละ วันนี้นะคะ อันนี้คือหอย หอยบิด ซึ่งก็ไม่เคยกินนี่เป็นการครั้งแรกและอัดคลิปก็คลิปครั้งแรกนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้หน่อยละกันนะคะ หอยบิดเขาบอกมาเขาบอกคือไม่เคยกินถามว่าพี่คะแล้วมันจะกินยังไง เขาก็บอกว่า มันเป็นหอยที่ผสมสายพันธุ์ระหว่างหอยนางรม สังเกตไหมคะเหมือนหอยนางรม หอยนางรมผสมกับหอยแมลงภู่เออแล้วมันก็จะเป็นหอยบิดอ่าซึ่งก็เลยโอเค แต่สวยสวยเป็นคนชอบ ก็ขอประทานโทษนะคะ ที่พูดเร็วไปหน่อยนึง สวยเป็นคนชอบกินผักก็เลยจะต้องมีเมนูผักเนาะ อันนี้ไว้ใส่เปลือก <laughs> โอเคค่ะ วันนี้มีน้ำน้ำอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้น้ำยำก็คือสองอย่างเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะจ๊ะ ดูซิว่าจะรอดไหม ปากก็เจ็บจะกินเผ็ดด้วย ทีแรกว่าจะไลฟ์สดนะคะ แต่ทีนี้ไลฟ์เวลาไลฟ์สดกล้องไม่สามารถที่จะตั้งแนวนอนได้ เราก็เลยต้องทำผ่านคลิปวิดีโอแล้วกันเนาะ ก็ไปชมกันเลยในการกินของสวยครั้งแรกกับหอยบิด มาแกะไปด้วยกัน โห อะไรอ่ะ มีน้ำอะไรอ่ะ มันแกะได้แค่นี้เหรอ นี่นะคะ มือเนาะ เดี๋ยวเอาออกจากอันนี้กัน นี่คือหอยบิด จะคำแรกนี่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันเนาะ เพราะมันมันเหมาะกับของทะเล เป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนไม่กินเผ็ด นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด กินโหระพาเข้าไปได้รสชาติเหมือนกินเมี่ยงนะคะ มันยังไม่เปรี้ยวพอเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดยังไม่เปรี้ยวพอ สวยใช้การนึ่งนะคะ สวยไม่ได้ใช้ต้ม เพิ่งซื้อมาทำเอง รอบนี้ขอเป็นน้ำยำแล้วกัน อืม พอดีคำ โอ้ย อืม อืม น้ำยำเปรี้ยวอร่อยอ่ะ อืม กินยำต้องกินกับตั้งโอ อัดหน้าบ้านเลยนะคะ ใครผ่านก็เห็นแล้วเพราะเปิดร้านเสริมสวยอะค่ะ ขอขอชิมอีกรอบนึง ที่มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะจะได้รู้ว่าคำต่อๆไปจะได้เป็นน้ำยำหรือน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะรู้สึกว่าน้ำยำมันจะเปรี้ยว จิ้มซีฟู้ดไม่เปรี้ยว เปลือกหอยแครงบวกผสมผสานกับ บอกว่า ผสมผสานกับคล้ายๆหอยแมงภู่ แต่ถ้าแล้วถ้าถ้าชอบกินหอยแครงกินได้ เออ เปลือกหอยนางรม ผสมกับ มันคล้ายๆหอยแมงภู่ แล้วถ้าคนชอบกินหอยแครงกินได้ เออ สามสายพันธุ์เลยนะหอยอันนี้หอยบิดเนี่ย นี่คือการกินครั้งแรกของสวยเหมือนกัน ไม่รู้จะเมาเปล่า นี่ค่ะ หนูทดลองให้เหมือนกัน ลองอีกรอบเนาะ นี่คือการลองอีกรอบของน้ำจิ้มซีฟู้ด โอเค รู้แล้วว่าตัวเองชอบกินน้ำยำมากกว่า ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า หรืออาจจะไม่พอกินอะไรเงี้ย เพราะชอบแล้วก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ เราจะกินผักแทน ขอเป็นน้ำยำโรยล้วนๆเลยแล้วกัน มันจะไกลไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านี่คือการไลฟ์ครั้งแรกตั้งกล้องเองอะไรเอง โอ้แมลงวันเริ่มมา <laughs> เพราะมันเป็นแบบว่าหน้าบ้านติดถนนเลยนะ มาจ้า กินหอยยั่วๆ อ้าว อืม น้ำยำต้องกิน ต้องโอ๋ อ้าว พลาดแล้วไม่ได้เอาทิชชู่ น้ำมูกก็ไหล ทันไหมถ้าวิ่งขอไปเอาทิชชู่ ถั่ว ถั่วปลอดสารพิษนะคะ ของชาวบ้านเนาะ หอม บางท่านก็จะยำแกะหอยออกมาแล้วก็ยำแล้วก็ราดเนาะ แต่ว่า คือกลัวกินไม่หมด กินคนเดียว แล้วปกติก็จะไม่ค่อยกินข้าวเพราะว่าเด็กๆไม่กินด้วย เขาบอกว่า เปลือกแม เปลือกเหมือนหอยนางรม ผสมกับแมงภู่ ส่วนเนื้อรสชาติบอกเหมือนหอยแครง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลอง ลองอย่างนี้ดูไหม กี้ใส่ช้อนเนาะ ลองอย่างนี้เลย จุ่มเข้าไป อ๋อ อืม อร่อยอ่ะ ผักติดฟัน พอหลังจากมีคลิปแรกมันต้องมีคลิปสองคลิปสามแล้วเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวสวยจะหาอะไรมากินแล้วก็มาอัดคลิปลง ได้ เราได้อิ่มด้วย ได้กินด้วยแล้วก็ให้เพื่อนๆอ่ะ เหมือนคนไม่มีเพื่อนกินข้าวแล้วก็กินด้วยกันนะคะ ลองลูกเล็กหน่อย อืม ทีแรกตักอย่างนี้นะ ดูนะคะ แบบไหน แบบไหนน่ากินกว่ากันเนาะ อืม อืม ไม่ผ่าน มันต้องดึงอันนี้ออกก่อน อืม เปรี้ยวเดียว น้ำมูกไหล โอ้โหค่ะ น้ำมูกไหลอ่ะ ผักก็แล้วแต่ชอบเลย ใครชอบอะไรก็มากินเนาะ อืม ร่วงร่วง หลุดออกมาเองเลย น้ำจิ้ม น้ำยำ เราเพราะว่าไม่ ไม่ปลื้มน้ำจิ้มซีฟู้ดละ เรากินน้ำยำเพราะเป็นคนชอบเปรี้ยว ไม่ชอบเผ็ดแต่ชอบเปรี้ยวนะคะ อืม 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 ฟินมาก เหมือนจะเริ่มอิ่ม <laughs> กินผักเยอะ เหมือนสวยเอากระติบข้าวเหนียว สงสัยไม่ได้เอาออกมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปจกข้าวเหนียวตามท้าย มือนะคะ อืมเปรี้ยวสะใจจริง รสชาติของหอยผสมกับน้ำจิ้ม สัมผัสที่ลิ้น น้ำลายแตกที่กราม แล้วกินอีกสองตัวนะคะ แล้วก็จะจบคลิปนี้นะ หรือว่าท่านใดอยากให้ลองกินอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ เราจะพยายาม แต่ขอไม่กินสองอย่างได้ไหมอะระหว่างงู เอ้ยสามไป งูเนื้อ <laughs> อะไรอีกอะปลาไหล เออ เอากินได้หมดเลย เดี๋ยวถ้าหน้าฤดูกาลต้มอึ่งจะต้มอึ่ง เริ่มอิ่มแล้วแซ่บๆ ยั่วๆ น้ำยำอร่อย อ่ะ อีกหนึ่งตัว เอาตัวใหญ่ๆ ไหวไหมใหญ่อะ <laughs> ไม่น่าจะไหวอะเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวสุดท้ายนะคะ ไปลองหาชิมนะคะ หอยบิด เปลือกคล้ายหอยนางรม ผสมสะผสมหอยแมลงภู่ เนื้อรสชาติคล้ายหอยแครงแต่มันไม่ใช่หอยแครงแต่มันไม่มีเลือด หรืออาจจะแบบสิบนาที ก็ต้องต้มห้านาทีหรือนึ่งห้านาทีหรือเปล่า เพราะอันนี้สิบนาทีนะคะ ได้อย่างเงี้ย อ่า อิ่ม อร่อย อิ่ม อร่อย อัดคนเดียวทำคนเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเกิดว่าพอจบคลิปนี้แล้วสวยจะต้องเดินไปปิดกล้อง ขอบคุณอาหารมื้อนี้ ขอบคุณที่ทำให้อิ่มท้อง ทานได้แค่นี้จริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวขอเดินไปปิดกล้องเองนะ เพราะว่าตั้งไกลมาก